วันนี้โอ๊ตจะพามาทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองในเข่งเบอร์ 6 กันครับ โอ๊ตจะรองก้นเข่งด้วยเศษกล่องพัสดุ เอาส่วนที่ไม่ติดสีมานะครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ใบก้ามปูไปหนึ่งขัน แล้วก็ตามด้วยขี้วัวอีกหนึ่งขันครับ จากนั้นเราก็ทำสลับสลับเป็นชั้นๆกันไป ใส่ไปจนใกล้เต็มเข่ง เราก็จะเอาเศษกล่องพัสดุมาปิดด้านบน เพื่อไว้ช่วยคุมความชื้นของกองปุ๋ยเรา และปิดทับด้วยขี้วัวกับใบก้ามปูอีกที ใบก้ามปูด้านบนโอ๊ตตั้งใจจะให้ปิดขี้วัว ผิวหน้ากองปุ๋ยจะได้ไม่ต้องแห้งไว เสร็จแล้วเป็นหนึ่งเข่งก็ยกออกไปก่อน แล้วก็มาทำอันที่ 2 กันต่อ โอ๊ตก็จะทำแบบเดิมเลย ที่โอ๊ตเอาปุ๋ยมาหมักในเข่งเนี่ย เพราะว่ามีเข่งว่างพอดี แล้วเข่งอ่ะเคลื่อนย้ายเอามาใช้ได้สะดวก และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเข่ง มีรูระบายอากาศที่ดีมาก เพราะปุ๋ยหมักไม่กลับกองจะเน้นใช้อากาศถ่ายเท เพื่อให้ปุ๋ยของเราย่อยสลายได้เต็มที่ โดยที่เราต้องควบคุมความชื้นอยู่ตลอดนะ บวกกับน้ำที่เรารดก็ผสมจุลินทรีย์ จุลินทรีย์อะไรก็ได้ครับ สังเคราะห์แสง EM จาวปวก น้ำซาวข้าว น้ำมะพร้าว ได้หมดเลย ถ้าใครเพิ่มรำละเอียดแต่ละชั้นไปได้จะดีมากเลย เพราะว่าจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ทำให้จุลินทรีย์เติบโตและทำหน้าที่ได้เต็มระบบ ก็คือให้อาหารเพื่อโด๊ปพลังจุลินทรีย์มาทำงานให้เรา โอ๊ตก็จะหมักในนี้ไว้เป็นเวลาสักประมาณ 3-4 เดือน ถ้าใครจะทำแนะนำทำเยอะๆไปเลยครับ เพราะรอนานอยู่กว่าจะได้เอามาใช้